ไก่ไม่มีสี
จ้าไม่ทาสีอันตราย
บอก
นี่ล้วนๆเลยจ้ะ
มีอะไรบ้างไก่ย่างส้มตำข้าวเหนียว
จ้า มีครบ ในเมนูมีครบจ้ะ
ทุกอย่างอันนี้ใส่เนี่ย
ใช่จ้ะ
นี่
ใช่
ไก่แก่บ่
บอไก่ไม่แก่แล้วคนย่างแก่
นี่ <laughs> จะอยู่อันนี้อยู่อำเภออะไร
นะ
อำเภออะไร
นี่อำเภอวิเชียร
อันนี้ไก่ย่างวิเชียร
จ้ะวิเชียรบุรี
เขาบอกว่าสูตรหลายๆเจ้ามันก็ต่างกันไหม
ต่างกันจ้ะแล้วแต่ใครจะปรับปรุงแต่อันนี้แซ่บเวอร์เลยแหละ
อ๋อ แซ่บเวอร์นี่น้ำจิ้มรสเด็ดเนาะ
จ้ะ
เราก็มาอยู่ที่อำเภอ
น้ำจิ้มรสเด็ดจ้ะ อำเภอวิเชียรจ้ะ
วิเชียรบุรีครับโอ้เจอ สาวๆครับ โอเคครับหนึ่งครับนี่ทางไปสระบุรีครับนี่ในทางไป เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์จ้ะ
เพชรบูรณ์ครับสวัสดีครับ
เพชรบูรณ์เขาค้อ
เขาก็
ระเบิด
น่ากินไก่ไม่แก่เนาะ
ไก่ไม่แก่จ้ะแต่คนย่างนะแก่บอกให้ตรงๆ
ของแท้เลยใช่ไหม
ของแท้เลย
<laughs> หากินไก่ก็ได้ครับ
จ้า จ้า